ศาสตราจารย์คลินิก นายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นเจ้าภาพพิธีบำเพ็ญกุศล และสวดอภิธรรมศพ คุณสุวัฒน์ เชาวปรีชา อดีตนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทลิทธาจำกัด โดยมีคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมเป็นเจ้าภาพ ณ ศาลาบำเพ็ญกุศลสำหรับบุคคลสำคัญ ศาลา VIP วัดพระศรีมหาวิหาร บางเขต เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2565